สวัสดีค่ะ สไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลา สิบ วันแล้วนะคะ ทุกคนทุกท่านคะทำไมถึง หายไปเป็น สิบ วันเลยนะคะ มาฟังกันค่ะ จะมาบอกทุกคนว่า กลับมาแล้วนะคะ วันนี้กลับมาแล้ว <laughs> ก็ที่หายไปนะไม่ได้ลงคลิปเลยเป็นเวลา สิบ วันนะคะ เนื่องจาก สาเหตุเกิดจากโทรศัพท์จมน้ำนะคะ <laughs> บุ๋ม ไปนานะคะ วันนั้นพาแม่ไปดูนานะคะ ก็ น้ำยังท่วมคันนาอยู่นะ ก็เดินตามคันนาเนี่ยนะคะ ก็ <laughs> ไป เเดินเดินเดินดูรอบนาเลยนะคะ ก็จะเป็น น้ำท่วมคันนาท่วมรองเท้าบูทด้วยนะคะ ก็เดินเดินไปนะคะ ไปเจอตรง คันนาที่มันขุดให้น้ำไหลตอนที่น้ำมันยังไม่เยอะเนาะ ก็บุ๋มอะกระโดดข้ามคิดว่ามันจะข้ามนะคะ สมมติว่ามันเป็นร่องเท่านี้นะคะ เราขุด ร่องเท่านี้ แต่ที่มองเห็นในน้ำอะมันร่องเท่านี้ แต่จริงๆอะมัน มันกว้างไง กระโดดปุ๊บมันไม่มันไม่พ้นไงคะ <laughs> มันไม่พ้นมันก็หล่นลงไปในร่องอะแล้ว ลงก็มือก็ถือโทรศัพท์กำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะ ก็ <laughs> เอามืออะโดยอัตโนมัตินะเนาะมือมันก็จะ <laughs> เท้าแบบเหมือนเราพอเราล้มสะดุดล้มแล้วมั้ยมือมันก็จะแบบ คือไปอ่าไปไป เอามือลงก่อนอะเอามือลงไม่ให้ไม่ให้เปียกตัวไง <laughs> ลืมไปว่าถือโทรศัพท์อีตอนนั้นนะเนาะ โทรศัพท์มันก็จม ทีนี้ก็เปียกหมดเลยทั้งตัว <laughs> เอ่อเปียกหมดเลยนะคะ ก็รีบลุกนะคะ แล้วก็รีบปิดเครื่องไว้นะคะ แล้วก็รีบเดินกลับมานะคะ จากตรงจุดที่ล้มนะคะเดินมาถึง ถนนนะคะ ก็เออมันก็นานอยู่เนาะเราก็ปิดเครื่องไว้อะ แล้วแล้วมันมันเหมือนมันเครื่องมันเปิดเองได้อะ พอกลับมาถึงบ้านนะนะก็มันก็ลอง เปิดแล้วลองเปิดลองปิดเครื่องอะมันมันมันไม่ยอมปิดไงปิดเครื่องแล้วมันไม่ยอมปิดใช่ป่ะ เออน้องสาวก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดก็ไม่ได้เปิดอะมันปิดไม่ได้อะเหมือนน้ำมันเข้าปุ่มอันเนี้ยมันค้างอยู่ไง เออ ไอ้หนะดินอะดินมันมันเข้าตรงปุ่มเปิดปิดไง แล้วทีนี้มันก็ปิดไม่ได้อะมันเป็นดินทรายเล็กๆอะเนาะ ใส่ถุงอะหิ้วหิ้วกลับบ้านอะใส่ถุง แล้วก็ดินมันไหลออกมา <laughs> เพราะว่าดินทั้งดินทั้งน้ำนะคะ มัน <coughs> ไหลออกมาตรงรูที่เสียบหูฟังอะค่ะ แล้วก็ตรงลำโพงนะคะ ลำโพงก็จะดังแบบ เอ่ออ๋อมีมีพอกลับมาถึงบ้านก็มีเปิดเครื่องนะคะ ก็เปิดเครื่องเปิดเครื่องแล้วก็ยังได้ยังได้ส่งไฟล์เสร็จแล้วก็ได้ส่งแชทคุยอยู่สักพักหนึ่งนะคะ พอพอเนี่ยเครื่องมันรวนนะคะ มันก็ปิด เครื่องมันก็ปิดแล้วมันก็เปิดใหม่แล้วมันก็ปิดแล้วมันก็เปิดใหม่ <laughs> มันมันยังไม่แห้งนะคะ ผมก็เลยปิดเครื่องแล้วก็เอาไปใส่ถังข้าวสารไว้นะคะ ตอนเช้าน้องบอกว่าไปสั่งเอาไปใส่ถังข้าวสารไว้ก่อน ให้มันให้มันให้มันเอ่อแห้งสนิทก่อนนะ ไล่ความชื้นออกนะคะ ทีนี้พอพอพอไปดูไปใส่ถังข้าวสารแล้วก็ไปดูเป็นระยะนะคะ มันก็ค้างอยู่นะคะ มันปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็มันมันมืดแล้วเนาะ กลับมา มันก็ทีนี้ก็ตอนเช้านะคะ ถึงได้ไปให้ช่างดูนะคะ ไปที่ร้านก็ช่วงช่วงออกพรรษาพอดีเลย <laughs> ช่างก็ปิดร้านไปห้าวันนะคะ สบายไปบุ๋มบุ๋ม <laughs> ก็เลยเอ่อแล้วก็มันก็จะมีอยู่ๆมันก็เอ่อช่วงที่เอ่อก่อนจะไปหาช่างอะเนาะ มันก็ restart มันก็เหมือนว่ามันปิดเครื่องแล้วมันก็เด้งขึ้นมาให้ มันจะมีปุ่ม reset restart อะ แล้วก็จะมีอะไรสามสามสามเมนูอะขึ้นมาแล้วผมก็ด้วยความที่เก่งเนาะ ภาษาอังกฤษเก่งมาก <laughs> restart รี restart reset แล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งไม่รู้อะสามเมนูผมก็กดเลย reset reset เครื่องเรียบร้อยนะคะ คลิปครบในในโทรศัพท์เกลี้ยงหมดเลยนะคะทุกคนก็วันนี้ก็มาอัดคลิปบอกเพื่อนๆนะคะว่ากลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้ว ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ไปหาเพื่อนๆช้านิดนึง ไปเยี่ยมเพื่อนๆช้านิดนึงนะคะ ก็กลับมาปกติแล้วนะคะ ก็กว่าจะตั้งค่าเสร็จได้โทรศัพท์มาวันนี้นะคะ ก็ตั้งค่าเสร็จแล้วก็เข้าเข้าไปในช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ ก็แจ้งเพื่อนๆทราบนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ชายใจดีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณทุกการ support นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ